ฉันไม่รู้ควรทำยังไง ปีเตอร์เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ ซึ่งเขาเป็นเหมือนคนดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างของอพาร์ตเมนต์นี้เมื่อสองสัปดาห์ฉันเจอเขาตอนที่ฉันกำลังซักผ้า และพระเจ้าฉันทำตัวแปลกประหลาดฉันเขินเขามากเลยเวลาคิดถึงเรื่องนั้น แต่ฉันก็แค่อยากเจอเขาอีกเข้าใจฉันใช่ไหม ดังนั้นฉันจึงเอาเสื้อผ้าของทุกคนไป ซักที่ร้าน ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เพื่อจะได้เจอเขา ฉันก็แค่อยากเจอเขาแบบไม่ให้ดูตั้งใจมาพบเขาให้เหมือนดูทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเผื่อว่าเขาจะได้ชวนฉันไปออกเดทหรืออะไรก็ตาม แต่พอจะทำจริงๆฉันกลับคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร หรืออาจเพราะฉันพยายามมากไป มันดูแปลกที่ฉันทำตัวแบบนี้หรือว่าพวกคุณเคยเป็นแบบฉันบ้างหรือเปล่า ฉันหมายถึงว่าทำไมฉันถึงทำตัวเซ่อซ่าแบบนั้น เพียงเพราะว่าฉันชอบคนคนหนึ่ง เฮ้ย ตอนนี้alishaไม่อยู่บ้าน